สวัสดีค่ะวันนี้ เราจะมา รีวิวออเดอร์ลูกค้านะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยมีสองเจ้านะ ก็จะมีเจ้านี้ ที่ยังไม่ได้เขียนชื่อนะคะ เจ้านี้ ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ยังไม่ได้เขียนชื่อ นะคะ ต่อไปอีกเจ้าหนึ่ง นี่นะเยอะมาก นะคะ นะคะ ก็จะมี หน้าเนื้อนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เป็น พอนเดอริงนะคะ ก็จะเป็นปังปังแผ่น อันนี้ อันนี้มินิอันปังแมนนะคะ อันนี้ก็เป็นมาการองนะคะ มาการองค่ะ ปังแผ่น ปังแมนค่ะ มาการอง มาการอง พอนเดอริงนะคะ แล้วก็ปังแผ่นอันนี้นิ่มมาก นะคะ เจ้านี้นะคะสามร้อยหกสิบแปด สามร้อยหกสิบแปด มีสองเจ้าที่ยังไม่ได้ส่ง นะคะ นะ อันนี้สามหกแปดอันนี้หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ยังไม่ได้เขียนชื่อเดี๋ยวต้องไปเขียนชื่อนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย